สบายดี สบายดี สวัสดี PPFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามสวย ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอนบ่าย 2 PPFC เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองไปเจอมาอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ก็คือหลายมื้อแล้ว เอิ้นได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาอย่างหนักเลย ถ้าผู้ใดได้แบบຫຼິ້น TikTok บ่มีผู้ใดดอกที่บ่เห็น เพราะว่ายอดวิวคลิปนั้นทะลุ 10 กว่าล้านวิว มีคนกดใจตั้งว่า 1 ล้านวิว 1 ล้านคน PPFC นั่นก็คือมีชาวต่างชาติแบบครอบครัวหนึ่ง เพิ่นหั้นน่ะได้มาเที่ยวไทย PPFC ได้มาเที่ยวไทย แล้วเพิ่นได้เล่าว่าทุกๆเทื่อที่เพิ่น บ่ว่าจะเป็นการไปเดินเล่นในที่สาธารณะ บ่ว่าจะเป็นไปร้านอาหารซี้นะ คนไทยสิมักมาหยอกล้อลูกเพิ่น สิแบบเวลาไปร้านอาหารไปคาเฟ่ซี้นะ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ เพิ่นก็ได้บอกว่า กินข้าว ถ้าแบบกินข้าวยากหั้นนะ เพิ่นก็สิแบบอาสาอุ้มลูกให้ซี้นะ PFC นี่คือแบบความที่แบบคนไทยเพิ่นรักเด็กซี้นะ PFC และยิ่งเป็นลูกของชาวต่างชาติซี้นะ หน้าตาแต่ละคนก็คือแบบน่าฮักจิ้มลิ้มปานการ์ตูนไปเลยเนาะ ปานตุ๊กตาไปเลยซี้นะ PFC ผู้ใดสิอดใจที่แบบสิบ่อุ้มได้ สิบ่หยอกได้ซี้นะเนาะ ฉันก็เลยเกิดเป็นน้องลี่เองไปได้คลิปวิดีโอนี้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าว PPFC เพิ่นบอกว่าเมื่อต่างชาติอุ้มลูกลำบากตอนกินข้าว โต๊ะข้างๆก็เลยอุ้มให้เลยเนาะ และคลิปของเพิ่นก็จะเป็นรวมคลิปแบบชาวต่างชาติที่เพิ่นมาเที่ยวไทย และได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับคนไทยแบบอุ้มลูกเพิ่นให้ซี้นะ PFC ลงในแพลตฟอร์ม TikTok ก็คือแบบหลายแฮงเนาะ เพิ่นว่า Only in Thailand ว่าซั่น PPFC ก็คือแบบมีพี่เลี้ยง เอิ้นได้ว่ามีพี่เลี้ยงโดยอัตโนมัติ โดยที่บ่ต้องร้องขอซี้นะ ทุกคนก็คือแบบเต็มใจช่วย เต็มใจอุ้มให้เนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กัน สำหรับคลิปต้นฉบับน้องลี่เองก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากช่องไทยโฟกัสข่าว สำหรับคลิปต้นฉบับน้องลี่เองสิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ หลังจากที่เบิ่งคลิปนี้จบแล้ว เฮาไปเว้าไปลมกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอเนาะ ไป
มากๆ Thailand
มา มาเบิ่งกัน
คำนี้ใช้ได้จริงๆ เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ทั้งในไทยและต่างประเทศ ในดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าสยามเมืองยิ้ม ความอบอุ่นและน้ำใจของคนไทยได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เมื่อไม่นานมานี้ มีเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับคุณแม่ชาวต่างชาติที่พาลูกน้อยมาเยือนประเทศไทย เธอได้แบ่งปันประสบการณ์
แต่ละคลิปก็คือน่าฮักขนาดเลย
ที่น่าประทับใจว่าทุกครั้งที่เธอและลูกน้อยไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่หรือแม้แต่ขณะเดินเล่นมักจะมีคนไทยเข้ามาแสดงความเอ็นดูลูกของเธอ ช่วยอุ้มและเล่นกับลูกของเธอด้วยความรักและห่วงใย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่ให้ความสำคัญกับเด็กและครอบครัว คนไทยมักมองเด็กๆ เป็นเสมือนลูกหลานของตนเอง พร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแลโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความเป็นมิตรและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี้ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อมาเยือนประเทศไทย ในหลายประเทศการให้คนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ชิดหรือช่วยดูแลเด็กอาจเป็นเรื่องที่ต้องระวัง แต่ในประเทศไทยความไว้วางใจและความอบอุ่นที่คนไทยมอบให้กับเด็กๆ และครอบครัวนักท่องเที่ยว เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นและน่าจดจำ ดังนั้นหากคุณกำลังวางแผนจะมาเยือนประเทศไทย ไม่ต้องแปลกใจหากพบว่าคนไทยพร้อมที่จะช่วยดูแลและเล่นกับลูกน้อยของคุณ เพราะนี่คือเสน่ห์และความงดงามของวัฒนธรรมไทย ที่ทำให้ผู้มาเยือนหลงรักและประทับใจไม่รู้ลืม หลังจากที่มีพ่อแม่ชาวต่างชาติ หลายคนได้โพสต์คลิปแบบนี้ลง ก็มีคนดูมากถึง 10 ล้านคน และมีผู้กดใจมากถึง 1 ล้านกว่าคน
ແມ່ນ.
ชาวต่างชาติหลายคนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้ำใจและความอบอุ่นของคนไทย ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ของพวกเขาเมื่อมาเยือนประเทศไทย ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนถึงความประทับใจและความซาบซึ้งในวัฒนธรรมไทย ที่ให้ความสำคัญกับเด็กและครอบครัว ดังที่มีการรวบรวมไว้ในเว็บไซต์หนึ่ง ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติบางส่วนมีดังนี้ ความคิดเห็น 1 ในประเทศเรา เราไม่สามารถไว้ใจคนแปลกหน้าได้ขนาดนี้
ແມ່ນ.
ความคิดเห็นที่ 2 สาวไทยคนนี้เป็นฮีโร่ตัวจริง ความคิดเห็นที่ 3 น้ำใจแบบนี้ทำให้ฉันอยากมาเที่ยวไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นที่ 4 เด็กน้อยคงไม่มีวันลืมเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นที่ 5 สนามบินสุวรรณภูมิคงจะมีคนแบบนี้เยอะสินะ ความคิดเห็นที่ 6 ครอบครัวของเด็กต้องขอบคุณเธอมากแน่ๆ ความคิดเห็นที่ 7 นี่แหละคือความเป็นไทยที่แท้จริง ความคิดเห็นที่ 8 น้ำใจแบบนี้ทำให้โลกดูน่าอยู่ขึ้น ความคิดเห็นที่ 9 สาวไทยคนนี้สมควรได้รับคำชื่นชม
ແມ່ນ.
ความคิดเห็นที่ 10 คลิปนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เรามีน้ำใจต่อกัน ความคิดเห็นที่ 11 ฉันรักประเทศไทยเพราะเหตุการณ์แบบนี้ ความคิดเห็นที่ 12 เด็กน้อยโชคดีมากที่เจอคนใจดีแบบนี้ ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนถึงความประทับใจของชาวต่างชาติ ที่มีต่อความมีน้ำใจและความอบอุ่นของคนไทยในการช่วยเหลือและดูแลเด็กๆ ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รักและน่าจดจำสำหรับผู้มาเยือนจากทั่วโลก นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ต้องการคำพูด แค่การกระทำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และน้ำใจจากคนไทย การที่คนไทยเข้ามาดูแลและอุ้มเด็กๆ ของพวกเขา มันไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตร แต่ยังสะท้อนถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พบเห็น และสัมผัสถึงความอบอุ่นจากน้ำใจคนไทย ที่ไม่มีวันลืม เชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้คุณยิ้มได้ และรู้สึกอบอุ่นไปกับคนไทยที่มอบความรักให้กับเด็กๆ ทุกคน
น่าฮัก
ติดตามชมต่อไปในคลิปนี้แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ ความรักและการเอื้อเฟื้อจากคนไทยที่ไม่เลือกสถานที่หรือเวลา มันคือตัวอย่างของความดีงามที่โลกนี้ควรให้ความสำคัญ อย่าพลาดที่จะชมภาพที่น่าประทับใจเหล่านี้ต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ไม่ใช่แค่ภาพของคนไทยที่อุ้มเด็ก แต่มันคือการแสดงออกของน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าโลกนี้ยังคงมีความอบอุ่น ติดตามดูคลิปที่เหลือแล้วคุณจะเข้าใจถึงความประทับใจนี้
ໂອ້ ກໍຄືຫຼາຍຄົນເນາະທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາກໍຕັ້ງຄຳຖາມ ພີ່ໆ FC ຕັ້ງຄำถามว่าคนไทยนี่นะใจดีกับเด็กแท้ບໍ່ເນາະ. ໃຫ້ມາເບິ່ງຄລິບວິດີໂອ ເພິ່ນກໍຕອບກັບດ້ວຍວິດີໂອນີ້ເລີຍເນາະ. ທຸກຄັ້ງ ທຸກຄັ້ງທີ່ແບບຄົນໄທເພິ່ນເຈີເດັກຊີ້ນະ ເพิ่นก็สิแบบทำการหยอกและก็ช่วยเหลือ พร้อมช่วยเหลือตลอดเลยຊີ້ນະເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ແລະທຸກເທື່ອທີ່ນ້ອງลี่เองกับเอื้อยและกะอ้ายต้าวอ้วนเนาะ วันใหม่หั้นนะ ไปไทยก็สิเจอแบบนี้ตลอดเลย พี่ๆ FC เจอแบบนี้แทบตลอดเลยเนาะ คนไทยเพิ่นรักเด็กอีหลีใด๋ พี่ๆ FC เบิ่งแหม โอ้ย แต่ละคนก็คือแบบปานตุ๊กตาเนาะ ปานตุ๊กตาเลยค่ะ ใครจะไม่เอ็นดูล่ะเนาะ และอยู่ไทยหั้นน่ะ ทุกๆ เทื่อที่เพิ่นเห็นเฮาเวลาแบบอุ้มเด็กบ่ อุ้มเด็กอยู่บนรถซี้นะ เพิ่นสิสละที่นั่งให้เลย และกะทุกๆ เทื่อที่เฮาสิข้ามถนน ถ้าเห็นว่าเฮาหั้นน่ะมีเด็กน้อยไปนำซี้นะ พี่ๆ FC เพิ่นสิแบบจอดรถให้ทันทีเลย คือแบบส่วนหลายกะแม่นจอด พี่ๆ FC ส่วนน้อยที่แบบเห็นเฮาแบบอุ้มเด็ก หรือว่าไปกับคนแก่ซี้นะ เตรียมอยากข้ามทางซี้นะ พี่ๆ FC ส่วนหลายแล้วแม่นจอดให้เลย อันนี้ก็คือแบบยกโป้ให้เลย พี่ๆ FC นี่ เบิ่งคลิปก็คือแบบน่าฮักขนาดเลยเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปของคนไทยเพิ่นแบบลงมา ลงเองเด้อ พี่ๆ FC เด้อ โอ้ย นี่ แต่ละคนคือแบบปานการ์ตูน ปานตุ๊กตาเลยเนาะ น่าฮักขนาด น่าฮักทั้งเด็กๆ แล้วก็น่าฮักทั้งผู้ใหญ่เลย เป็นจั่งใดกันแด่พี่ๆ FC หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ได้เห็นถึงความใจดีมีน้ำใจที่คนไทยได้มีต่อเด็กๆ สาวต่างชาติเนาะ จนเฮ็ดให้พ่อแม่ของเพิ่นก็แบบอึ้งไปพุ้นละเนาะ ไปแต่ละประเทศก็คือแบบบ่เคยเจอซี้นะพี่ๆ FC จนได้มาถึงประเทศไทย จึงได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ซี้นะพี่ๆ FC เนาะ และทุกๆ เทื่อ สาวต่างชาติเพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปเล่าอีก ทุกๆ เทื่อที่เพิ่นแบบ บ่ว่าจะอยู่บนรถเมล์รถไฟเอย ถ้าผู้ใดที่แบบเห็นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยซี้นะเนาะ ทุกคนก็คือแบบพร้อมสละที่นั่งให้เลยเนาะ พี่ๆ FC เนาะ แต่กะน้องลี่เองก็บ่ได้การันตีเด้อว่าทุกๆ คนสิเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ มันกะแล้วแต่สถานที่ที่เลือกไปนำเด้อ อันนี้นะเนาะ มาบัดนี้มาฟังคอมเมนต์กันพี่ๆ FC ทุกเทื่อที่น้องลี่พาไอ้เต้าอ้วนไปไทยนำในพี่ๆ FC ก็เจอเรื่องราวประทับใจตลอด เจอคล้ายๆ คืออยู่ในคลิปที่เฮาเบิ่งมาเลยพี่ๆ FC ว่าจะเป็นไปตลาดเอยซี้นะ พี่ๆ FC เพิ่นก็สิแบบมักหยอก มักหยอกได้ มักหยอกไอ้เต้าอ้วนหั้นน่ะเนาะ มักหยอกและก็มักแบบสละที่นั่งให้ ถ้าเป็นเฮาขี่รถอยู่ซี้นะเนาะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบน่าประทับใจแฮงเนาะ พี่ๆ FC เนาะ บัดนี้เฮามาฟังคอมเมนต์กัน พี่ๆ FC ถ้าถามว่าน้องลี่เองมักเด็กน้อยบ่ โอ้ บ่อยากว่าเลย พี่ๆ FC ว่าน้องลี่มักบ่เนาะ มักแฮง น้องลี่เองเป็นคนที่แบบมักเด็กน้อยแฮง แล้วถ้าถามว่าอยากได้ลูกบ่ ถ้าหากในอนาคตที่แบบแต่งงานไป อันนี้น้องลี่เองก็ยังบ่แน่ใจคือกันพี่ๆ FC เพราะว่าน้องลี่เองเป็นคนที่แบบบ่ค่อยได้แข็งแฮงหั้นนะ แต่ก็ต้องเบิ่งกันในอนาคตเนาะ ถ้าหากไปตรวจร่างกายโอเค พอมีได้ซี้นะ น้องลี่เองก็จึงสิมีเนาะ เพราะว่าน้องลี่เองเป็นคนที่แบบปวดหลังแฮงหั้นนะ เพราะว่าได้ยินหลายคนบอกว่าเวลาท้องใหญ่ๆ หั้นนะ สิแบบปวดหลังแฮง เพราะว่ามันหน่วงลงทางหน้าซี้นะเนาะ คือจั่งเฮาแบบอุ้มคนนี่แหละพี่ๆ FC คือน้องลี่เจ้ไอ้เต้าอ้วนใส่ทางหน้าซี้นะ ก็สิปวดหลังแฮงได้เนาะ ก็เบิ่งกันในอนาคตเนาะ <laughs> บัดนี้มาฟังคอมเมนต์กัน พี่ๆ FC คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ถ้าเป็นเด็กคนโตเนาะ สักประมาณ 4-5 ขวบ เดินตลาด แม่ค้านี่ให้ขนมบานเลย ว่าซั่นเนาะ พี่ๆ FC เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า คนไทยให้ความสำคัญกับเด็กและผู้สูงอายุมาก อันนี้น้องลี่กล้าการันตีคือกันว่าคอมเมนต์นี้ถูกสุดๆ เลย พี่ๆ FC ลองเบิ่ง ถ้าแบบไปยืนอยู่ถนนซี้นะ พี่ๆ FC ถ้าไปกับคนแก่หรือกับเด็กซี้นะ ส่วนหลายแบบ 99% รถเพิ่นสิจอดให้เลยเนาะ แล้วเพิ่นก็ยังบอกอีกว่าไม่ต้องรีบ เพราะว่าคันอาจสิเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าคันที่เพิ่นมานำ มาแบบข้างๆ หั้นน่ะ เขาเจ้าอาจสิบ่ได้ฮู้ว่าเฮาแบบกำลังสิข้ามไปซี้นะ บ่ต้องรีบเนาะ เพราะว่าการที่เพิ่นจอดให้ก็คือเพิ่นบ่ได้รีบเนาะ เพิ่นแบบสละเวลาจอดให้อยู่แล้วว่าซั่นเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า แล้วกะเพิ่นให้ความสำคัญกับเด็ก อันนี้น้องลี่เองกะเชื่อคือกัน เพราะว่าข่าวอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเด็กนี่นะ โอ้ แต่ละคนก็คือแบบสิเซนซิทีฟแฮง อันนี้น้องลี่เองก็เชื่อคือกันว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับเด็กแฮงเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ใครจะอดใจไหวถ้าเขาอนุญาต แต่ละคนอย่างกับตุ๊กตา ว่าซั่นเนาะ พี่ FC เนาะ น่ารักสุดๆ เลยเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ฉันอีกคนที่ชอบเด็ก ถ้าเห็นขออุ้มเลย ถ้าพ่อแม่อนุญาตก็คือแบบอุ้มเลยเนาะ แต่เพิ่นบ่แม่นว่าสิพรวดพราดเข้าไปอุ้มเลยได๋ พี่ FC เพิ่นจะแบบขออนุญาตพ่อแม่ก่อน ถ้าพ่อแม่อนุญาตก็คือจึงอุ้มเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีเด้อ